ตัวดิฉันเองเนี่ยไม่เคยรู้เรื่องหุ้นเลย ไม่มีความรู้เลย ก็ได้มาเรียนเรื่องหุ้นกับอาจารย์ อาจารย์สอนตั้งแต่พื้นฐาน สอนด้วยความตั้งใจ แล้วก็อยากให้ลูกศิษย์ได้เข้าใจจริงๆ เป็น practical point เลยค่ะ ไม่ใช่แค่สอนอย่างเดียวนะคะ เหมือนกับว่าจับมือทำด้วยเลย เอาว่าวันสองวันเนี้ย ก็ได้กำไรวันละประมาณแสนกว่า นี่ไม่ใช่คนเดียวนะคะ เพื่อนที่เรียนทุกคนก็ได้ประมาณนี้กำไรที่ได้ทั้งหมดเนี่ยมันเกินกับค่าคอร์สที่เราจ่ายไปซะอีกค่ะ ต้องแนะนำเลยค่ะ เพราะว่า อันนี้เป็นของจริงซึ่งหาได้ไม่ง่ายค่ะ
อยากจะบอกอาจารย์ว่าการเรียนหุ้นกับอาจารย์นี่ผมความรู้นี่ศูนย์เลยฮะ ด้วยอะไรก็ไม่รู้ ไม่เคยเล่นเลยเกิดมาไม่เคยเล่นหุ้นใหญ่เลยได้มาก่อนละเกือบ 20,000 จบไปคิดว่ามันไม่น่าได้อะไรละ วันนี้วันศุกร์ลุ้นแทบแย่กลัวจะลงอาจารย์จะขายตั้งแต่วันนั้นพฤหัส 40,000 เปิดเครื่องมา 160,000 เกิดอะไรขึ้นครับ สุดยอดนั่งลุ้นอยู่หน้าหลุมชั่วโมงหนึ่งแดดเปี้ยงในหัวแดงเลยครับอาจารย์ ไม่กล้ากดยกเลิกอยู่4ครั้งยึกยักยึกยัก3ครั้ง ครั้งที่4กลับมาบ้านนั่งห้องนี้ข้างหลังสีแดง พาย89เสียงน้ำพุอยู่ข้างหลังจ๊อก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 กระตุ้น9ประตูที่เห็นนี่คือ7ดาว ทิ้งพลังหรือขโมยโชคที่อาจารย์บอกสุดยอดนะ ผมมากดที่ห้องนี้แล้วครับ 587.87 ชึ่งสบายใจแล้วอาจารย์แสนเกือบ170,000อีออนเข้าด้วยผมกดห้องนี้แล้ว ได้อีก 40,000 ทั้งห้องเห็นแล้วเป็นล้านสู่ฮกเลยครับ สุดๆจริงๆอาจารย์ขอบพระคุณมากอาจารย์มันไม่มีอะไรตื่นเต้นเท่ากับชีวิตจริงจากคนที่ไม่เคยรู้อะไรเลย
ถ้าถามว่ามีความรู้สึกเช่นไรกับคอร์สเรียนหุ้นของอาจารย์บัณฑิตและอาจารย์ทอมมี่ รู้สึกว่าตัวเองโชคดีและดีใจมากที่ได้ มาเรียนคอร์สหุ้นกับอาจารย์ทั้งสองท่าน สามารถให้เราทำกำไรได้ในเวลาเพียง1วันเป็นแสน ซึ่งไม่เคยคิดว่าตัวเองจะหาเงินได้ในระยะเวลาอันสั้นเพียงเท่านี้ ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ตั้งใจให้ความรู้และเปลี่ยน mindset หลาย ๆ อย่างของศิษย์ทุกคน ขอบคุณค่ะ
การเรียนหุ้นในครั้งนี้ทำให้เราเข้าใจว่า หุ้นเน่าๆหรือหุ้นที่อยู่ในพอร์ตที่เดิมทีเนี่ยไม่ยอม cut บอกตรงๆว่าเสียดายไม่ยอม cut ขาดทุนเยอะมาก บางตัวขาดทุนมากกว่า 50% นะคะ ก็ไม่ cut แต่เมื่อมาเรียนแล้วได้วิเคราะห์ได้ทำการบ้าน ได้ทำความเข้าใจเนี่ยได้คัดหุ้นบางตัวออกไปเยอะเลยนะคะ ก็เหมือนกับบริษัทนะคะ ถ้าบริษัทมีพนักงานที่ ขี้เกียจแล้วก็เอาเปรียบบริษัท ในที่สุดวันหนึ่งบริษัทก็จะต้องให้พนักงานนั้นลาออกไป ค่ะต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องหุ้น จนสามารถทำให้มีกำไรได้ เป็นตัวเลขที่ happy มากๆเลยค่ะ คุ้มค่ามากถ้าอาจารย์สอนอีกเมื่อไหร่ ก็จะไปเรียนอีกทุกครั้งนะคะ